ลมแห้งเฮาก็เลยลงมาดังอยู่นี่เนาะพี่น้อง ลงดัง สบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาอยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้อง มื้อนี้เสาค่ำกะสิพาพี่น้องไปอันหาลูกไม้พี่น้องเอ้ยไม้บงพี่น้องเอ้ยไปหาแหนงหน่อไม้เนาะอันมาหน้ามื้อนี้ก็มากับอีเมและก็น้องเอพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาไปหากันเลยเนาะพี่น้อง เด้พี่น้องแหนงนี่เนาะส่วนหลายยามนี้ก็มีแต่แหนงน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแบบแหนงเยอะคือแต่เก่าหน่อมันบ่มีแล้ว หาหน่อไม้ยามนี้ก็ได้แต่แหนงแบบนี้แหละซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยซ้ำนี้ก็เอาเนาะมันฝนยาตกเลยเด้พี่น้องส่วนหลายมีแต่ซ้ำนี้แหละบัดนี้หามันก่อนเห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยแหนงนึงแหนงยาวเติบพี่น้องเอ้ยเขาคำกับสีหักยาวๆเลยเพราะว่าสิเอาบองมันเลยพี่น้องอาศัยบองมันอืมเด้เด้พี่น้องหักเอายาวๆเนาะยามนี้กะหน่อไม้กะบ่เยอะปานใดแล้วกะสิได้น้ำบองมันหั้นนะพี่น้องหลายเนาะบ่คือตอนฝนตกดุๆตอนนี้กะมาฮอดก่อไผ่บ้านเนาะพี่น้อง อันเสาค่ำกะสิอันเฮาเยี่ยมเบิ่งหน่อไม้ไผ่บ้านก่อนเนาะคันมีหน่อไม้ไผ่บ้านก็เอาคือกันเนาะพี่น้องเอาไปแกงป่นกันเลยนะนะกับหน่อไม้บงเดี๋ยวพี่น้องเห็นแหนงนึงแล้วเนาะเฮาสิเอาไปแกงป่นกันเลยพี่พี่แหนงนี้เนาะอยู่สูงอะไรก็ก็ก็อย่าพลาดเลยอึ๊บปีนขึ้นพี่น้องเอ้ยอย่าพลาดเลยเฮากะพี่น้องแหนงนี่ที่แหนงนี่กะได้แล้วได้อันหน่อไม้บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องก่อนี่หน่อไม้ไผบ้านหั้นนะบ่ได้เฮาจั่งสิซ้อมเนาะใส่กระตาเลยหากก็เห็นหน่อหนึ่งพี่น้องหน่อมันน่ะเนาะนี่หน่อใหญ่เติบเดี๋ยวเฮาสิเอาเสมขุดเอาเนาะอันนี้ ได้แล้วพี่น้อง พี่แหนงนี่อือสองแหนงมองนี่เห็นสองแหนงเบิ่งเบิ่งเบิ่งแหนงนะสองแหนงสามแหนงนี่ละพี่น้องเอ้ยเฮ้ยหักแล้วหักแล้วตกแล้วนะได้ตะบองอันนี้เสือพี่สิเอาก่อนหน่อไม้ตกลงนี่เดี๋ยวพี่น้องแหนงน้อยน้อยผู้แหนงนะอยู่พุ่นไกลเติบเอาสิหักเอายาวๆเดี๋ยวพี่น้องได้สามแหนงได้สามแหนงพี่น้องมองเลยเนาะนั่นสิแล้วก็ตกลงเดี๋ยวนี้แหละมีเห็นเลยอยู่ข้างนี้เนาะเดี๋ยวพอดีสามแหนงนี่บองมันพี่น้องบองยาวก็เอาโอ้พี่พี่น้องตัวนี้สองอันเฮงกันเลยนี่มันออกตามตามันพี่น้องตามมันบนเขาเคยหักเอาหน่อไม้แล้วนั่นแหนงมันละโป่งตัวนี้น้อยๆน้อยก็เอาเนาะพี่น้องเราสิไปเอาบองมันเลยเด้ซ้อมเอาบองมันหน่อนี้เสือใหญ่อยู่ได้พี่น้องหั่นน่ะเด้พี่น้องเยอะอยู่ตัวนี้เนาะหากก็ได้หน่อเยอะอันอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยหากก็ได้อันนึงตอนนี้เสาค่ำกะย่างมาฮอดอันคือน้ำสร้างแหละพี่น้องบัดนี้กะสิไปแวะกินน้ำก่อนเนาะจังสิไปอันหาต่อนะพี่น้องเฮาสิมาแวะกินน้ำอยู่สร้างนี้ก่อนเนาะพี่น้องเฮาจะสิไปหาต่ออีกหน่อไม้ก็ได้ได้แล้วดอกได้หลายเติบเลยนะพี่น้องหาอีกจักนิดจักน้อยก่อนเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิมาแวะกินน้ำสร้างก่อน เอาเบอร์ไม้นี่ละพี่น้องเอ้ยตักกินกัน น้ำสร้างก็ใสๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิมาตักกินน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะสิไปต่อ กิน ตอนนี้เราก็กินน้ำอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิไปหาหน่อไม้ต่อเลยเนาะ แหนงนี่ยาวๆพี่น้องเอ้ย บองซ้ำสิเอาบองพี่น้อง หน่อไม้เราก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ยังมีทันซ้อมเนาะ บัดนี้สาวคำก็สิมา ซ้อมก่อนพี่น้อง เดี๋ยวอยู่กับตากันเนาะ โอ้โหแหน่งนี่พี่น้อง ปืดมากับพอหลุด มาก่อนนี้เห็น สองหน่อพี่น้องนะ สองหน่อเลย แหนงก็เห็นสองแหนง แต่หน่อบ่เยอะเลยพี่น้อง นะ หน่อบ่เยอะปานใด โอ้โหเด้พี่น้องหน่อนี้นี่นะ นี่งามอะไร เอาสิฮักเอาแบบ เดี๋ยวพี่น้องหน่อเยอะเติบ พี่พี่พี่อันนี้กันเนาะ สองเลยเนี่ยก่อนนี้เนาะ ได้สองพี่น้องนี่ ได้สองอันเนาะ ได้สองอันเลยพี่น้องก่อนนี้เนาะ หมดแล้วบ่เนาะ ส่วนหลายกะ แหนงเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย แหนงเล็กๆน้อยๆก็เอาเพราะว่า เราสิไปอั่นใบเอาบ้องมันหั้นนะพี่น้อง พอได้ตื้มกัน บ่คือแต่เก่า เห็นอีกแล้วหน่อหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่นะหน่อเยอะเลยพี่น้องตัวนี้ ก่อน้อยๆหนึ่งก่อเสอะ เดี๋ยวนะ หน่อเยอะ เบิ่งกอเสอะ บ่ได้เยอะไปเลยได้พี่น้องเอ้ยกอนะ มาเบิ่งกอนี้ก่อน แล้วก็เสือเคยได้ อันเด้พี่น้องนะ สองหน่อนี่นะพี่น้องเห็นบ่ เดหน่อนี้เนาะ นี่เดหน่อนี่ก็อยู่ข้างนี่เนาะ เด้ แต่หน่อบ่เยอะปานใดเนาะพี่น้อง ตัวนี้ตาโตดมันพี่น้องนะ ตาโตดมัน เอาก่อน เอาลองดูก่อน มือสนะตาโตดมัน ที่สองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพูตัวนั้นก็ แหนงมันนี่ นั่น นี่พี่น้อง ได้สองสามแหนง มองนี่เห็นแหนงเยอะๆพี่น้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ แหนงเยอะแท้ได้ตัวนี้ เอาสิอัน หักอยู่หลุมพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง หน่อเยอะๆตัวนี้ ก็ยังอีกอยู่ได้พี่ แหนงมันอันนี้เสอะ นะ แถวนี้เนาะ อันตอนนี้ก็หาหน่อไม้ฮอดแถวนี้เนาะพี่น้อง แถวหน้าเขาบ่าวลี่นี่ก็สิพอละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหน่อไม้เฮาก็ได้หลายแล้วพี่น้องหั้นน่ะ พอแกงแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้เช้าค่ำก็สิ มื้อเทงละพี่น้องเอ้ยได้หน่อไม้หลายเติบแล้วเด้สิมื้อหาต้มหน่อไม้แล้วก็ หาผักมาแกงซื่อเนาะพี่น้อง มื้อเทงพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะ เพราะว่าอัน อีเมะคือสิคล่องละพี่น้องเอ้ยเฮิงเติบเลย สาวคำมาหากะ ได้หน่อไม้พอแกงแล้วก็สิมื้อหาต้มหน่อไม้ก่อนพี่น้องบัดนี้ อีเมะกับน้องเอพี่น้องเอ้ยอยู่เถงท่าอยู่เถง มื้อนี้ก็แดดพี่น้อง มื้อนี้ก็ลมพี่น้องเอ้ย ลมหนาว มาฮอดเทงแล้วพี่น้อง ผู้น้องเอกับอีเมกะ จูดขี้เหยออยู่เนาะ น้องเอเฮ็ดหยังน้องเอ ฮะ มาพี่น้องเอ มาพี่ลูก หน่อไม้น้องเอนี่เฮาก็สิมาใบหน่อไม้เนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นสะแงะเสาค่ำเก็บเอามานำทางเนาะพี่น้อง ไว้นี่ก่อนสิมาเฮาสิมาใบหน่อไม้ก่อนเนาะพี่น้อง เกมสิแกงตอนเที่ยงนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันจังแซ่บเนาะแกงตอนเที่ยงนี่ กินกลางเว้นเลยหั้นนะพี่น้องเด้อน้องเอ มาใบหน่อไม้กันเนาะพี่น้องแบบนี้ เขาเบอร์ก็มาไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเมะมาเอาท่าเลยเขาเบอร์ พี่แล้วน้องเอ ไปหน่อไม้ หน่อไม้น้องเอเอ้ย อีเมะเพิ่นกะจูดขี้เหยออยู่ตารางพี่น้อง หน่อไม้กะมีแต่แหนงน้อยๆสูง มาแต่สิเลยพ่อ เอ้ายังบินแล้วป่ะสะ เออ เออ มาก็เพิ่มให้เอ้ยห่อ อีกแล้วน้องเอ ตัวนี้แหนงน้อยๆพี่น้องแหนงน้อยๆสองคำก็เอาเนาะ พอได้มาใบเอาบ้องมันหั้นนะพี่น้อง ฮักยาวๆ <laughs> พอได้ บ้องมัน สาวคำมาสิสาวคำสิอั่นหาผักเน่ามาแกง นี่ตัวนี้ ตัวนี้แหละเยอะกว่าหมู่พี่น้อง ส่องๆเข้าไปเสืออืมหน่อไม้ดวงเยอะอะลีมองมาคิดว่าน้องเอ น้องเอว่าใหญ่ๆต้มกับบ่เฮิงปานเลยดอกพี่น้องเอ้ยบ่เฮิงก็จืดหน่อไม้ยามนี้นะใบหน่อไม้ก็แล้วแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้เราก็สิมา อันไปลงไปต้มอยู่ตารางพู้นล่ะพี่น้อง เอาน้ำล้างแล้วก็ต้มอยู่ตารางพู้นดังไฟท่าแล้วพี่น้องอีเมะก็
ไฟก็ลุกแล้วเนาะพี่น้อง ลงมาดังอยู่อั่นหนองนี่เนาะพี่น้อง ลมแรงหั้นนะ ก็เลยลงดังอยู่ลุ่มพี้ ย้านลมพัดก้นหม้อนะพี่น้อง นี่หม้อก็แงงเลย แปลงหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย หม้อก็แงงแล้วเนาะลมแรงเราก็เลยลงมาดังอยู่นี่เนาะพี่น้อง ลงดังอยู่อั่นหนองข้างเถงนี่เนาะพี่น้อง เถงเราก็พอดีเซิงหัวคันไดเลย มันซั่นพัดลมพัดก้นหม้อหั้นนะพี่น้อง เราต้มหน่อไม้แล้วเนาะ บัดนี้ก็สิไปตำข้าวเบอไว้พี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้ปะไว้นี่ละ มาหาเบิ่งผักเน่าก่อนพี่น้อง เยอะเก็บผักเน่าเสิร์ชจักเล็กจักน้อยหั้นนะ ยามนี้เสิร์ฟผักเน่าเนาะพี่น้องมันจั่งแซ่บ ผักเน่าก็เสิร์ฟผักสะแงะก็เสิร์ฟพี่น้องเอ้ยบัดนี้เราก็สิมาตำข้าวเบอเนาะพี่น้อง เสิร์ฟข้าวเบอใส่ครกเลยเราสิบ่เสิร์ฟหลายปานใดเนาะพี่น้อง เอาประมาณนี้พอเนาะ เด้กับตัวนี้เด้ พอแหละ อีเมะมาข้าวเบอคือบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะ ยังบักหลายๆเนาะ บัดนี้เราสิมาตำเลยเนาะพี่น้อง บัดแล้วเราจั่งตำมะขวิดนำหลังเนาะ เราสิตำข้าวเบอกับอันยะนางแหละก่อน ตำข้าวเบอร์กะและแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เราก็สิมาตำมะขวิดต่ออีกเนาะพี่น้องตำมะขวิดเสิร์ฟบัดนี้เพราะว่าเราบ่ได้ตำพร้อมกันก็มาเบิ่งหม้อต้มหน่อไม้ก่อนพี่น้องว่าจืดแล้วบ่หรือแนวใดเนาะคือสิยังไม่จืดดอกพี่น้องเอ้ยเอามันฟดอีกจักหน่อยเนาะจังเฮาจังสิเย็นน้ำหั้นนะพี่น้องอย่ามันบ่จืดเออมันขมๆจักหน่อยก่อนจักหน่อยจังเย็นน้ำเนาะพี่น้องเอออันลูกไม้ฟดอีกจักหน่อยก่อนคือสิยังบ่จืดดอกยังเขียวๆอยู่หั้นนะจืดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาสิมาเย็นน้ำก่อนเอาน้องเอมันฮ้อนได้น้องเอเอก็เยอะมันฮ้อนน้องเอน้องเอก็เยอะกินแล้วพี่น้องเอ้ยเย็นน้ำก่อนเย็นน้ำขมมันออกก่อนพี่น้องเอ้ยต้มจืดแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้เราก็สิเอาน้ำข้าวเบอร์ยานางเสิเลยเนาะพี่น้องพี่น้องเอกะกินต้มมันเนาะพี่น้องเยอะแองเลยน้องเอน้องเอเบิ่งอีแม่เฮ็ดมาเบิ่งแม่เฮ็ดเด้อน้องเอทากินเด้อเบิ่งเบิ่งอีแม่เฮ็ดตักข้าวเบอร์เสิเลยเนาะพี่น้อง
แม่
อืม
แม่
แม่สิลองแกงลูกอันนี้นะก็เอาเกลือเสิเนาะพี่น้องเกลือแล้วก็เอาแป้งโน่เสิเนาะพี่น้องแป้งโน่เสิเนาะพี่น้องพอเนาะพี่น้องซ้ำนี่เฮาบัดนี้เฮาก็สิเอาลงไปค้างปลาแดะทาหม้อฟดพุ่นละยังสิเสิร์ฟปลาแดะทาหม้อฟดคักๆก่อนเนาะพี่น้องจังโละปลาแดะเสิเสิร์ฟหมดแล้วเกลือแป้งโน่กะเสิร์ฟแกงเฮาก็เนาะพี่น้องผักเน่าเนาะพี่น้องหรือว่าผักคะเนาะพี่น้องอยู่ไทยเอิ้นผักซะอมเนาะพี่น้องแล้วก็ผักสะแงะหน้าเนาะพี่น้องผักคะก็ยังมีทันซ้อมพี่น้องเอ้ยจักหน่อยจังสิซ้อมโละปลาแดะซะก่อนบัดนี้เดี๋ยวน้องเอไว้นี่โหยผักคะนี่โอ้ยโละปลาแดะซะก่อนน้องเอบัดนี้หม้อก็ฟดเลย แม่น้องเอ โละปลาแดะเสร็จแล้วเนาะพี่น้องวันนี้เฮาก็สิมาซ่อมผักเน่าเนาะพี่น้อง ผักเน่ายัง น้ำยาวอยู่ ซ่อมผักเน่าก่อน เออไปเอารถในทอดเลย ได้บ่
ได้ก็ได้ปลาแดงนี่
เออ
ได้ตื้นนะ
แกงหน่อไม้ก็เคยเยอะปรุงแล้วได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กันเนาะบัดนี้เฮาก็สิเอาผักเสิร์ฟเลยเนาะพี่น้อง ผักอันเน่าเนาะพี่น้องซ่อมเรียบร้อยแล้วก็ผักสะแงะ สิเฮาสิเอาเสิร์ฟเลยเนาะ ผักเน่าก็เสิร์ฟหลายพี่น้องเอ้ย มัน ผักเน่าก็เสิร์ฟหลายเติบเนาะ เริ่มหอมแล้ว จักหน่อยจั่งปรุงเนาะพี่น้องทาให้ผักสุกก่อนบัดนี้ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ หอมหอมพี่น้องเอ้ย หอมผักเน่า เดี๋ยวเราสิมาตักเลยเนาะ เสิร์ฟผักหลายเติบพี่น้องหั้นนะ มีตั้งแต่ผักเนาะ ผักสะแงะกับผักเน่า พอดีตักเธอหนึ่งหั้นนะพี่น้องหน่อไม้กะ น้องเอ ตักหมดบาทเดียวเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ กินตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ติบข้าวเฮาก็เอาถุงยางห่อไว้เนาะพี่น้องมันล่มหั้นนะ ยันมันกระแดงเข้าล่มเฮาหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ว่าสิเฮ็ดถ้วยเดียวเนาะพี่น้องแล้วอันสิแบ่งให้อีแม่นำเพราะว่าอีแม่บ่ได้กินนำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ส้มผักส้มผักเนาะพี่น้อง ส้มผักกะหล่ำ ซอค่ำกะกินกับน้องเอเนาะพี่น้อง น้องเอสบายดีน้องเอ สบายดีนะน้องเอ สบายดีสะ น้องเอก็กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ
น้องเอ
เอาบ่ข้าวนี่น้องเอ เอาลาข้าวนี่ อ่ะ
เอ๊ะ ปัง
อ่ะข้าว แซ่บพี่น้อง เอาละ เอาลูก ไปเร็วมา
ใหญ่
หน่อไม้จ้ะ บ่ไม่เอา เอาลูกอะ แซ่บบ่เอ้
เจ้าเปล่า
แซ่บแซ่บ เอาลูก กินลูก
ก็ดีใหญ่
ใหญ่ๆอยู่ เอาไม่เอาเหอะ
กูกูกู
เอาลูก
นอน
ส้มพัก
จาง
กินลูก อ่าน